คุณจะทำอะไรเพื่อแสดงความรักต่อประเทศไทยทำให้เมณฑลสะอาดสวยงามประเทศไทยอ่ะก็เหมือนบ้านของเราถ้าเราทำบ้านของเราให้สะอาดคนต่างชาติเขาไม่เห็นนะเขาคิดว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นเแลนด์จกินกินของไทยใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทยถ้าคุณอยากเห็นหนึ่งบาไทยเท่ากับสาสิดอลลาร์ก็แค่กินของไทยใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทยแค่นี้ ใี่เราก็าพัฒนาแล้วปลูกต้นไม้ให้กับเมืองไทย1คน1คนต้น60ล้านคน60ล้านต้นเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ปาของเราแสดงความรักต่อคนไทยด้วยกันขอบพุณทุกคนแสดงความรักต่อก,กันอย่างน้อยๆอันเริ่มจากการยิ้มทักทายกันประเทศก็จะน่าอยู่มากขึ้นเรแล้วคุณลจะทำอะไรเพื่อประเทศไทยเริ่มต้นจากเล็กๆออกมาแสดงความรักของประเทศไทย